สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูผู้สอนคุณครูปาริชัดบุญจง วันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ Unit 2 Numbers ค่ะเรามาต่อกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านและนับจำนวนนะคะ เรามาดูในภาพแรกกันก่อน อันนี้คืออะไรคะภาพนี้ อันนี้คือปลาใช่ไหมคะ fish แปลว่าปลา 11 fish มีปลาทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรคะ เครื่องบินใช่ไหมคะ planes แปลว่าเครื่องบิน 12 plane มีเครื่องบินทั้งหมดกี่ลำคะ 12 ลำ ต่อไปอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ หมวกใช่ไหมคะ cap แปลว่าหมวก 13 cap แปลว่าหมวกกี่ใบคะ 13 ใบ ต่อไป rat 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 แปลว่าอะไรคะ หนูใช่ไหม 14 rats หนูกี่ตัวคะ 14 rats หนู 14 ตัว ต่อไป 15 eggs 15 eggs มีไข่ใช่ไหมคะ ไข่ภาษาอังกฤษ egg ใช่ไหม 15 egg มีไข่ทั้งหมด 15 ฟอง ต่อไปอันนี้อะไรคะ กบภาษาอังกฤษ fox ใช่ไหมคะ ต่อไป 16 frogs มีกบทั้งหมด 16 ตัว ต่อไป kite แปลว่าว่าวใช่ไหมคะว่าว 17 kite มีว่าวทั้งหมด 17 อันนะคะ ต่อไปลูกบอล ลูกบอลนะคะ 18 ball 18 balls มีบอลทั้งหมด ทั้งหมดกี่ลูกคะ ลูกบอลมีทั้งหมดกี่ลูก 18 ลูกนะคะ ต่อไป พัดภาษาอังกฤษอะไรคะ แฟนแปลว่าพัดนะคะ 19 fans มีพัดทั้งหมด 19 อันนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย ลูกข่างใช่ไหม ท็อปแปลว่าลูกข่างนะคะ ลูกข่างมีทั้งหมดกี่อันล่ะ 20 อัน 20 tops นะคะ 20 tops ลูกข่างทั้งหมด 20 อันนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ Look at the pictures นะคะ Look at the pictures point and see นะคะ ให้นักเรียนดูภาพ พร้อมทั้งชี้และพูดตามนะคะ นักเรียนดูในตรงนี้ก่อนนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงเห็นไหม เห็นสองคนนี้ไหมคะ เขาพูดว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผู้ชายเขาพูดว่า one cat one cat มีอะไรคะ cat แปลว่าอะไรลูก cat แปลว่าแมว มีแมวทั้งหมดกี่ตัว เขาบอกว่า one cat มีแมวทั้งหมดหนึ่งตัวนะคะ ต่อมาผู้หญิงคนนี้ล่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่าอะไรเอ่ย Three bats three bats นะคะ bat แปลว่าอะไรคะ bat แปลว่าค้างคาว เขาบอกว่า three bats three bats มีค้างคาวทั้งหมด 3 ตัว เพราะเขานี่เห็นไหมค้างคาวมีทั้งหมด 3 ตัวใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกว่ามีแมวทั้งหมดกี่ตัวนะ one cat มีแมวทั้งหมด 1 ตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันนะคะ เรามาดูในข้อแรกก่อนข้อที่ 1 ข้อนี้เลย มีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย เป็ดภาษาอังกฤษอะไรคะ one two three four five มีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวคะ five ducks five ducks ducks แปลว่าเป็ดนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 2 number two อันนี้อะไรคะ ตัวอะไรเนี่ย bird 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 ที่แปลว่านก เรามานับกันก่อนว่ามีนกทั้งหมดกี่ตัว one two three four five six seven eight nine 10 มีนกทั้งหมด 10 ตัวนะคะ 10 birds 10 birds นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้อะไรล่ะ นกเหมือนกันไหมใช่ไหมคะ อันนี้ก็นกใช่ไหม แล้วมีนกทั้งหมดกี่ตัวเรามานับกันก่อน one two มีนกทั้งหมด 2 ตัว two birds two birds นะคะ ข้อนี้ข้อที่ 5 นะ ต่อมาครูจอยไม่ได้เรียงข้อเรามาดูข้อ 3 กันก่อนนะคะข้อที่ 3 อันนี้อะไรเอ่ย น้องหมาหรือสุนัขใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่ตัวเรามานับ one two three four five six อ้าว มีน้องหมาทั้งหมด 6 ตัว six dogs six dogs นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 number four อันนี้อะไรเอ่ย กบใช่ไหม กบภาษาอังกฤษอะไรลูก fox Fox ใช่ไหมคะ อ่ะเรามาดูซิมีกบทั้งหมดกี่ตัว one two three four five six seven มีกบทั้งหมด seven แปลว่าอะไรลูก 7 ใช่ไหมคะ มีกบทั้งหมด 7 ตัว seven fox seven fox นะคะอ่ะข้อ 5 เราทำกันไปแล้วเนาะ ต่อมาเรามาดูในข้อที่ 6 เมื่อกี้เด็กผู้หญิงใช่ไหมที่พูดว่า three bats นะคะ มีค้างคาว bats แปลว่าค้างคาวนะคะ มีค้างคาวทั้งหมดกี่ตัวนับ one two three มีค้างคาวทั้งหมด 3 ตัว three bats three bats นะคะอ่ะต่อมาข้อที่ 7 number 7 นะคะ number 7 อันนี้ผู้ชายใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายได้พูดไปแล้วว่ามีแมวทั้งหมด กี่ตัวเอ่ย 1 ตัวใช่ไหมคะ cat แปลว่า แมว one cat one cat นะคะ มีแมวทั้งหมด 1 ตัว ต่อมาเรามาดูในข้อที่ 8 อันนี้อะไรเอ่ย หนูใช่ไหมคะ หนูใช่ไหมมีหนูทั้งหมดกี่ตัวเรามานับกัน one two three four มีหนูทั้งหมด 4 ตัวนะคะ Four rats four rats rat แปลว่าหนู มีหนูทั้งหมด 4 ตัว ต่อมาเรามาดูในข้อสุดท้าย number 9 ข้อที่ 9 นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ใช่ bee ไหม ใช่ bee ไหม bee แปลว่าอะไร ผึ้งใช่ไหมคะ bee แปลว่าผึ้ง เรามานับกันนะคะ one two three four five six seven eight มีผึ้งทั้งหมด 8 ตัว eight bees นะคะ eight bees นะคะ จบแล้วนะคะ ในหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย
Track 9. Study more.
Number 1. Look and say.
How many bees?
Three bees.
How many frogs?
Four frogs. How many cats?
Two cats.
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้พูดตามไหมเอ่ย ได้พูดตามไหมคะ อ่ะเรามาดูในที่เด็กผู้หญิงคนนี้พูดก่อน How many bees? How many bees นะคะ มีผึ้งเนี่ย bee แปลว่าผึ้งนะคะ มีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว นี่ เด็กผู้ชายเขาก็บอกว่า three bees นะคะ มีผึ้งทั้งหมด 3 ตัว อ่ะต่อไป มาข้างล่างนะคะ How many cats How many cats นะคะ มีแมวทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย one two เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็ตอบว่า two cats นะคะ มีแมวทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ต่อไป มาเด็กผู้หญิงคนนี้บ้าง เด็กผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่า How many frogs? How many frogs? Frog แปลว่ากบนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาตอบว่า four frogs นะคะ มีกบทั้งหมด 4 ตัว ต่อมานะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ summary นะคะ สรุปคำศัพท์และไวยากรณ์ เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆท่องตามหรือเปล่า นักเรียนอย่าลืมท่องตามด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูกันต่อนะคะ How many เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆ How many เป็นคำที่ใช้ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของจำนวน ประโยคคำถามที่ใช้ how many ต้องตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์เสมอ และประโยคคำตอบจะเป็นตัวเลขบอกจำนวนตามด้วยคำนาม ซึ่งถ้าจำนวนเป็น1คำนามก็จะเป็นรูปเอกพจน์ ถ้าจำนวนมากกว่า1คำนามก็จะเป็นรูปของพหูพจน์ เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคกันก่อนนะคะ อันนี้คือรูปประโยคนะคะ รูปประโยคคือ how many บวกด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ how many นะคะ บวกด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ก็คืออะไรลูก bees นะคะ คือคำนามนั้นๆนะคะ สิ่งของนั้นๆนะคะ ที่มันทำไมคะ นับได้ใช่ไหมคะ How many bees นะคะ How many bees ประโยคนี้ แปลว่าอะไร มีผึ้งจำนวนเท่าไหร่นะคะ bee แปลว่าผึ้งนะคะ How many bees นะคะ มีผึ้งจำนวนเท่าไหร่นะคะ อ่ะเรามาดูรูปประโยคคำตอบนะคะ ตัวเลขบอกจำนวนก็คืออะไรลูก three t แปลว่าอะไรคะ3 t แปลว่า 3 บวกด้วยคำนาม คำนามก็คืออะไรลูก สิ่งของหรือจำนวนที่มันทำไมคะ นับได้ bees นะคะ เรามาดูรูปแบบคำตอบเลย T bees นะคะ T bees นะคะ มีผึ้งทั้งหมดกี่ตัวลูก 3 ตัวนะคะอ่ะเรามาดูแกมมาหรือไวยากรณ์นะคะ ความรู้เพิ่มเติมจำนวนหนึ่งใช้กับคำนามเอกพจน์ เช่น one bee จำนวนที่มากกว่า1 one ใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์ต้องเติมอะไรเข้าไป s ด้านหลัง คำนามเช่น eggs cats egg cats จำนวนที่มันทำไมคะ มากกว่า 1 ให้เติมตัวอะไรลงไป s คือตัวนี้นะคะ เติม s ลงไปจำนวนที่มากกว่า 1 ต้องเติม s นะคะ อย่างเช่น egg cats อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะ ในหน้านี้ draw a line between the numbers and the pictures นะคะ โยงเส้นจับคู่ระหว่างจำนวนและภาพนะคะ อย่างข้อแรกเดี๋ยวครูจอยโยงให้ดูก็แล้วกันนะคะอ่ะอันนี้อะไรเอ่ย bee ใช่ไหมคะตัวนี้ bee แปลว่าผึ้งนะคะ มีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว three 3 ตัวนะคะ หน้านี้เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานด้วยนะคะ หน้านี้ก็คืองานที่เด็กๆจะต้องลงมือทำในหน้าที่ 55 นะคะ เด็กๆ 55 หน้านี้เลยครูจอยทำตัวเลขไว้ให้แล้วว่ามันคือหน้าที่เท่าไหร่นะคะ หน้าที่ 55 55 นะคะ ให้นักเรียนลงมือทำถ่ายรูปส่งด้วยนะคะ เด็กๆ อ่ะต่อไปทำข้อต่อไปดีกว่า หมานะคะ สุนัขมีทั้งหมดกี่ตัว one one ทั้งหมด 1 ตัวค่ะเด็กๆอ่ะอย่าลืมถ่ายรูปส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะการบ้านในวันนี้มีทั้งหมด 3 หน้านะคะ ตัว U ตัว V แล้วก็ตัว W 3 หน้านี้ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านและถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ รวมทั้งหน้าที่ 55 เมื่อกี้ด้วย อย่าลืมถ่ายรูปส่งนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ